เด้อกินตำม,มีน้ำกันเนีข้าวแรงไม่น้องข้าวแรงได้ตำม,มีกินไปแห้งตำมีตำม,มีแล้วข้าวเจ้ามีซีนหลอดเองน่โอ้นี่ผู้ใดเห็นแน่นี่ใครเคยเห็นเนี่ยซีนี้เบิร์นเดนเลยอาหารแรงที่น้องอาหารแรงอาหารแรง เห็นว่านี้เพื่อนเคยเห็น,น,นตัวยังนี่นกบพี่น้องทอดกบม้อน,นี้อาหารแรงนี่กบสองตัวนี่นี่ว่นนี้ไปกบแสบๆเลยเ๋ยวันนี้วิ่งไปทอดป่า เดี๋ยวฝากมาให้ครบสองตัวมั้ยนี่คุ้มค่าเลยกับสินลอดนี่สินลอดยังงนะมีสินลอดสอามต้น,ะน,อตอนโอ้ยกำลังหิวเลยมาเดิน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 ซีม,มก่อนเป็น สีมกันซีมกัน,กนเป็นงไงเห็นปจะแซบขนาดไหนตามมีตามมีตามมีเซ็มมบๆเลยให้น้องมาๆๆม,มาเลยม,มีหักบวงอีกคนนึงก็มือข่อยคือสันว่ะคัไม่ถูกก็สันตุ๊ดๆๆ ้องกระสันดูนุ่มสันจะแพร่ใครเคยเห็นเนี่ยกบีเอฟพ,พี่น้องนี่อีเอฟอีเอฟเลยสองตัวเลยอีเอฟทอดกบพี่น้องอ ไคกินบันนีทอดกบเลยนี่เด้อเนี่เห็นบอกกบยีรีได้ทอดกบมีสองตัวยังเบิ่งจุดแท้ๆเลยกะนนี่ผมเป็นเขียดอิโม่เลยกบเลยทอดกบอยู่อเมริกาก็ได้กินเ MM ็ได้กินเด้อทอดกบพี่น้องปลายแห้งอันนี้แซ่บนี่ สียวฝากมาตลาดโอไฮโออไปนี่เาแซ่บๆนํากันเด้อพี่น้องเด้อมาหิวแล้วเด้